สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ยังอยู่เรื่องเดิมนะครับก็คือการวิเคราะห์โจทย์การบวกและการลบนะครับโดยวันนี้นะครับครูจะสอนเทคนิคการวิเคราะห์โจทย์โดยใช้ bar model นะครับบาร์ก็คือแท่งนะครับมาลองดูว่าใช้แท่งในการวิเคราะห์โจทย์อย่างไรนะครับเดี๋ยวดูพร้อมกันในแบบฝึกนะ เดี๋ยวในวิธีคิดเรามาคิดพร้อมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวในวิธีทำทำเองนะครับให้นักเรียนทำเองนะครับมา ข้อ1ครับพิษณุต้องการซื้อรถยนต์ราคา 1,500,000 บาทนะครับมีเงินอยู่แล้ว 768,000 บาทพิษณุต้องการหาเงินมาเพิ่มอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่จึงจะซื้อรถยนต์ได้นะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้เขาสนใจรถยนต์ใช่ไหมลูกสนใจรถยนต์ครูเขียนเลยนะครับรถยนต์นะครับ โจทย์สนใจรถยนต์กี่คัน ข้อนี้โจทย์สนใจรถยนต์แค่คันเดียวใช่ไหมลูกถ้าสนใจคันเดียว ไอบาร์หรือแท่งเราจะวาดแค่แท่งเดียวโอเคไหมแต่ถ้าโจทย์สนใจรถยนต์2คันก็ต้องวาดบาร์แบบนี้2บาร์หรือ2แท่งได้ไหมครับ นี่คือรถยนต์นะครับโจทย์สนใจรถยนต์นะครับแล้วโจทย์บอกไหมครับว่ารถยนต์คันนี้ราคาเท่าไหร่ โจทย์บอกครับราคาเท่าไหร่ลูกรถยนต์คันนี้ ราคา 1,500,000 บาทคำว่า 1,500,000 บาทเนี่ยได้แค่ล้อไหมเนี่ยได้แค่ล้อหน้าไหม หรือได้แค่ล้อหน้ากับล้อหลัง หรือว่าได้ทั้งคัน ไอ้1,500,000ต้องได้ทั้งคันใช่ไหมลูกหรือว่าใครจะซื้อไหมครับ1,500,000นี่ได้แค่ล้อ2ล้อล้อหน้าล้อหลัง ไม่เอาเนาะทั้งคันนะครับดังนั้นไอ้1,500,000 บาทหมายความว่าอะไรหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยครับ เนี่ยรถยนต์ทั้งคันเราเนี่ย นะครับรถยนต์ทั้งคันครูเขียนเนาะ รถยนต์ ทั้งคัน ราคาเท่าไหร่ ราคา 1,500,000 บาทนะครับ ได้ไหมรถยนต์ทั้งคันเนี่ย 1,500,000 บาทต่อไปโจทย์พูดว่าอะไรต่อโจทย์บอกว่ามีเงินอยู่แล้ว มีเงินอยู่แล้วนะครับเงินนี้เอามาทำอะไรเอามาซื้อรถยนต์ แต่พอที่จะซื้อทั้งคันไหม ไม่ครับ 768,000 บาท ซื้อได้แค่ ประมาณเท่าไหร่ครึ่งคันเองใช่ไหมครับซื้อได้ประมาณครึ่งคัน ปึ๊บถ้าเอาราคานี้ไปซื้อพนักงานก็จะแบ่งให้ครึ่งคันใช่ไหมให้แค่ครึ่งคันนะครับครูแบ่งเนาะ จะได้ว่ามีเงินลูกมีเงิน อยู่แล้ว นะครับ 768,000 บาทใช่ไหมครับ อันนี้คือมีอยู่แล้วใช่ไหมพอไหมครับจะซื้อรถคันนี้ไม่พอครับได้แค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครึ่งคันอีกครึ่งคันได้ไหมครับถ้าจ่ายราคานี้ไม่ได้ครับดังนั้นอันนี้เป็นไงครับต้องเป็นไง ต้องหามาเพิ่มครับเนี่ยโจทย์ให้หามาเพิ่มใช่ไหม ต้องหามาเพิ่มใช่ไหมครับถึงจะได้ครบคันใช่ไหม มาเพิ่มเท่าไหร่รู้ไหมครับไม่รู้ครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้เราทำไงให้เราหาให้หาส่วนไหน ให้หาส่วนด้านหลังใช่ไหมครับ ดูจากโจทย์ได้ไหม ดังนั้นเอามาวิเคราะห์โจทย์นะครับพอวาดรูปเสร็จแล้วนะครับวาดบาร์เสร็จแล้ว 1,500,000 เนี่ย เยอะหรือน้อยครับเมื่อเทียบกับรูปนี้ 1,500,000 คือทั้งรูปใช่ไหมทั้งรูปแสดงว่าเป็นไง มากใช่ไหมครับ 700,000 มากหรือน้อยเมื่อเทียบกับ 1,500,000 น้อยใช่ไหมครับอันนี้คือน้อยใช่ไหมครับ แล้วอันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของรถใช่ไหมแค่ครึ่งคันเอง ถือว่าน้อยหรือมากก็ถือว่าน้อยครับ โจทย์ข้อนี้อยากได้ค่าน้อยใช่ไหมครับเนี่ยอยากได้ส่วนหลังเนี่ยอยากได้ค่าน้อยอยากได้ค่าน้อยๆต้องเอาตัวเลข มาทำไงกันครับ อยากได้ค่าน้อย ข้อนี้ลบกันใช่ไหมครับอันนี้ครูใบ้ให้แล้วนะข้อนี้เอามาลบกันนะครับ ดังนั้นเวลาทำต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมเอาข้อที่1ครูเขียนให้ดูก่อนนะครับข้ออื่นเขียนเอง นะครับก็ประโยคสัญลักษณ์เลขมากตั้งใช่ไหมครับข้อนี้เอามาลบกันให้หาส่วนน้อยๆใช่ไหม ก็ 1,500,000 ลบกับ 768,000 เท่ากับสี่เหลี่ยมประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมครับแล้วก็เวลาทำก็ 1,500,000 ตั้งลบกับ 700,000 ใช่ไหม ได้เท่าไหร่ก็คิดมานะครับแล้วก็ตอบเวลาตอบให้ตอบทวนโจทย์นะครับเวลาตอบให้ลอกตรงนี้มาด้วยนะ พิษณุต้องการหาเงินมาเพิ่มอย่างน้อยที่สุดอันนี้ก็ใส่ไปว่ากี่บาทก็ใส่ไปนะครับได้ไหม จึงจะซื้อรถยนต์ได้โอเคไหมครับเวลาตอบได้ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการแสดงวิธรรมแบบย่อนะครับแบบย่อคือนักเรียนไม่ต้องมาเขียนข้างหน้าอยู่ ว่า พิษณุต้องการซื้อรถราคาเท่านี้ มีเงินอยู่แล้วเท่านี้อันนี้ไม่ต้องเขียนนะครับไม่ต้องเขียนคิดเลขให้ครูเห็นแล้วก็ตอบ นะครับตอบแบบนี้เขาเรียกการตอบแบบทวนโจทย์เนาะ ได้นะครับข้อที่1ผ่านนะครับไปดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่าอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งมีน้ำอยู่12ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับไหลลงอ่างอีก6,850,000ลูกบาศก์เมตรอ่างเก็บน้ำแห่งนี้จะมีน้ำทั้งหมดเท่าไหร่ดังนั้นโจทย์พูดถึงอะไรข้อนี้ โจทย์พูดถึงอ่างเก็บน้ำใช่ไหมครับดังนั้นเวลาคิดก็เขียนอ่าง เก็บ น้ำอ่างเก็บน้ำอ่างเดียวหรือหลายอ่าง อ่างเดียวใช่ไหมครับถ้าอ่างเดียวมีแท่งแบบนี้กี่แท่ง แท่งเดียวนะครับไม่ใช่อ่างเดียวนักเรียนวาดมา2แท่งแบบนี้คือผิดนะวิธีคิดนะครับการใช้บาร์ ได้ไหมอ่างเดียวครูวาดอ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำ1อ่าง1อ่างเนาะ1อ่างโจทย์บอกว่าไงโจทย์บอกว่าอ่างน้ำแห่งนี้มีน้ำอยู่ใช่ไหมมีน้ำอยู่12ล้านลูกบาศก์เมตร ดังนั้นอ่างนี้นะครับอ่างนี้อ่างสี่เหลี่ยมครูเนี่ย ก็มีน้ำอยู่ เท่าไหร่โจทย์บอกมาว่า12ล้านใช่ไหมก็เขียนไปนะครับ12ล้านลูกบาศก์เมตรเวลาย่อนะครับรบจุด มม้านะครับแล้วก็จุดนะครับได้นะครับ จบแค่นี้ไหมโจทย์ข้อนี้ไม่จบแค่นี้ครับโจทย์บอกต่อครับว่าอ่างน้ำมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันจะต้องมีอะไรมาอีกมีน้ำมาไหลเข้าไปอีก มีน้ำไหลมาเพิ่มอีก นะครับแสดงว่าอ่างน้ำครูแค่นี้พอไหมเนี่ยแค่นี้พอไหม ไม่พอมันต้องเป็นไงอีกเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ เพิ่มอ่างน้ำมันก็ต้องเพิ่มไปอีกนะครับ อ่างน้ำครูต้องเพิ่มไปอีกครูขยายอ่างน้ำครับ ใช่ไหมอ่างน้ำมันต้องเพิ่มไปอีกใช่ไหม นี่คือเพิ่มไปอีกครับก็วาดต่อไปแค่นั้นเองนะครับ ก็น้ำเขียนตามโจทย์เลยเนาะโจทย์บอกว่าน้ำไหลลงอ่างอีกก็น้ำไหล ลงอีกเท่าไหร่6ล้านกว่าใช่ไหมครับก็ลอกไป6,850,000และโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าอ่างเก็บน้ำทั้งหมดคำว่าทั้งหมด ตอบครูหน่อยสิ แค่นี้ถือว่าทั้งหมดไหมครับ ไม่ใช่ไหม หรือแค่นี้คือทั้งหมดไหมครับ ไม่ทั้งหมดคือตรงไหนก็คือทั้งที่มีอยู่เดิมและที่ไหล เพิ่มไปอีกใช่ไหมครับอันนี้แหละถึงจะเรียกว่า ทั้งหมดใช่ไหมครับ เนี่ย น้ำ ทั้งหมดใช่ไหม เป็นเท่าไหร่ โจทย์ถามส่วนที่มันใหญ่ๆหรือส่วนที่มันน้อยๆเล็กๆครับข้อนี้ ทั้งหมดก็คือใหญ่ๆใช่ไหม ใหญ่ๆก็คือถามค่ามากค่าน้อย โจทย์ถามค่ามากครับทำยังไงล่ะโจทย์ถามค่ามากข้อนี้เอามา เอาตัวเลข2ตัวนี้มาบวกกันนั่นเองนะครับข้อนี้ไม่เขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ดูนะเขียนเอาเองนะครับ ได้นะครับไปดูข้อที่3สิ สำหรับโจทย์ข้อ3นะครับโจทย์บอกว่าปีนี้บริษัทผลิตรถยนต์รายหนึ่งขายรถยนต์ได้ 768,788 คันซึ่งน้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อยู่ 31,212 คันปีนี้บริษัทตั้งเป้าหมายในการขายรถยนต์ไว้กี่คันนะครับ โจทย์ข้อนี้ครับดูที่ครูจะทำสีแดงให้ดูนะครับ เจอคำว่าอะไรครับน้อยกว่าโจทย์ที่มีคำว่าน้อยกว่ามากกว่าครูสอนให้สังเกตไปยังครับในคลิปที่แล้ว สอนไปแล้วนะครับให้ทริคไปแล้วนะครับถ้าเจอโจทย์ที่บอกถึงมากกว่าน้อยกว่าแบบนี้ ให้เราหาตัวละครที่โจทย์สนใจนะครับ แล้วหาจากไหนล่ะก็หาจากประโยคนี้แหละนะครับ ดูประโยคนี้ครับเนี่ยประโยคเดียวกันนี่แหละครับขายได้น้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ นั่นหมายความว่าตัวละครที่โจทย์สนใจคือขายได้ครับ เนี่ย ขายได้กับเป้าหมายครับ ได้นะครับนี่คือตัวละครนะครูเอามาเขียนเลยนะครับ ขายได้ กับเป้าหมายใช่ไหม และโจทย์บอกว่าไงครับ ขายได้น้อยใช่ไหม ขายได้น้อยแสดงว่าขายได้เป็นไง ขายได้ต้องน้อยครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับได้เห็นชัด ขายได้น้อยเนาะ ถ้าขายได้น้อยเป้าหมายต้องเป็นไง เป้าหมายต้องมากใช่ไหมครับและโจทย์ถามใครครับข้อนี้ ไปดูประโยคสุดท้ายลูกโจทย์ถามว่าปีนี้บริษัทตั้งเป้าหมายครับโจทย์ถามเป้าหมายครับ โจทย์ถามเป้าหมายคือถามค่ามากค่าน้อยล่ะ เป้าหมายอยู่ที่ค่า มากครับ อยากได้ค่ามากๆครับทำยังไงครับอยากได้ค่ามาก บวกใช่ไหมครับข้อนี้บวกนะครับ ได้นะ เอาเลข2ตัวนั่นแหละมาบวกกันนะครับไปข้อที่4ครับ ปี 2559 ครับกรุงเทพมหานครนะครับมีประชากรหญิงตามทะเบียนราษฎร์อยู่ 2,956,544 คนประชากรหญิงมากกว่าประชากรชายนะครับ 321,000 นะครับ213 คนกรุงเทพมหานครจะมีประชากรชายทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะครับเจอคำว่าอะไรเนี่ยคำว่าอะไรครับ มากกว่าใช่ไหมดังนั้นย้ำนะครับมากกว่าน้อยกว่าสอนไปแล้วข้อเมื่อกี้ก็ย้ำไปแล้วนะครับให้ทำยังไงให้หาตัวละครใช่ไหมตัวละครที่โจทย์สนใจก็ดูจากประโยคเดิมนี่แหละ นะครับเอาดูสีฟ้าแล้วกันนะครับประชากรหญิงมากกว่าชายแสดงว่าโจทย์สนใจผู้หญิงกับผู้ชายนะครับนั้นครูเขียนแล้วนะ หญิงกับชายนะครับ หญิงกับชาย โจทย์บอกว่าหญิงเป็นไงมากกว่าชายแสดงว่าหญิงมากใช่ไหม ชายเป็นไงชายน้อยนะครับชายน้อยได้นะครับและโจทย์ถามใครครับดูประโยคสุดท้ายกรุงเทพมีประชากรชายโจทย์สนใจผู้ชายนะครับสนใจผู้ชายนั่นหมายความว่าโจทย์สนใจค่าที่มันเป็นไงมากหรือน้อยครับ ผู้ชายเป็นไงน้อยนะครับ ทำยังไงถึงได้ค่าน้อยครับเอามาทำไงกันค่าน้อย ลบกันนั่นเองได้ไหม ง่ายๆเลยนะครับไปข้อสุดท้ายครับด้านล่างเนาะ นะครับเขาว่าคณิตคิดท้าทายนะครับคิดท้าทาย อ่านโจทย์ครับข้อนี้ครับพี่มีเงินอยู่ 1,524,325 บาทนะครับน้องมีเงินมากกว่าพี่อยู่ 1,250,000 บาท พี่กับน้องมีเงินรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคไหมในโจทย์ข้อนี้ครับเจอคำว่าอะไรเนี่ย มากกว่าเจอประโยคไอ้มากกว่าน้อยกว่าอีกแล้วใช่ไม่ใช่ เจอมากกว่าน้อยกว่าอีกแล้ว ทำยังไงครับข้อนี้ก็หาตัวละครใช่ไหมครับตัวละครก็หาจากประโยคเดิมนี่แหละ น้องมีเงินมากกว่าพี่ แสดงว่าตัวละครมีพี่กับมีน้องใช่ไหมครับอ้าวดังนั้นครูเขียนเนาะ มีพี่นะครับ มีพี่เขียนด้านหน้าแล้วกันเนาะมีพี่แล้วก็มีน้องนะครับ โจทย์บอกว่าน้องมากกว่าพี่แสดงว่าน้องเป็นไง น้องมากพี่เป็นไงพี่น้อยครับ ใช่ไหมครับ น้องมากพี่น้อยโจทย์ถามอะไรถามทั้งพี่และน้องครับเอามารวมกันใช่ไหมครับดังนั้นหันไปดูโจทย์ครับโจทย์บอกว่าพี่มีเงิน แสดงว่าไอ้พี่เนี่ยรู้ไหม รู้ครับว่าพี่มีอยู่ 1,500,000 กว่า แต่ไอ้น้องเนี่ยรู้ไหมครับไม่รู้นั่นหมายความว่านักเรียนต้องหาของใครครับ หาของน้องครับ ซึ่งน้องเป็นไงครับค่ามากค่าน้อย น้อง มากใช่ไหม ทำยังไงครับเอามาบวกกันดังนั้นขั้นที่หนึ่งนะ ขั้นแรกนะครับ ให้เอา 1,524,325 มาบวกกับอะไร 1,250,000 ครับ ขั้นที่หนึ่งครับจบแค่นี้ไหม ไม่ครับเพราะไอ้เลขที่เราบวกกันเป็นของใครครับ เป็นของน้องคนเดียวครับ แต่โจทย์อยากได้ใครด้วยโจทย์ถามพี่กับน้องเอามารวมกัน แสดงว่าประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ครูเฉลยให้นะครับ ก็ต้องเอาใครมาบวกกันครับก็ต้องเอาพี่เป็นไงบวกกับน้องใช่ไหม พี่มีเท่าไหร่ล่ะ ก็เนี่ยครับพี่ ใช่ไหมลอกมาเลยครับพี่ ก็ 1,524,325 พี่บวกใช่ไหมกับเนี่ยบวกกับน้องใช่ไหมน้องคือเท่าไหร่ล่ะเนี่ยครับน้องเท่านี้นะครับลอกมาเลยครับ เนี่ยประโยคนี้ทั้งประโยคครับ เนี่ยประโยคนี้เลยลูกทั้งประโยคเลยครับ ได้ไหมครับ ดังนั้นลอกมานะ วงเล็บนะ1 ล้านนะครับ524,325บวกกับ 1,250,000ครับ เท่ากับ สี่เหลี่ยม ได้ไหมเวลาทำยังไงทำในวงเล็บก่อนนะครับได้เท่าไหร่ก็เอาไปบวกกับตัวหน้า แล้วก็เป็นคำตอบนะครับเวลาตอบลูกลอกตรงนี้มาหน่อยนะครับพี่กับน้องมีเงินรวมกันก็ใส่ไปว่ากี่บาท นะครับโอเคได้นะครับฝากการบ้านไว้เท่านี้แหละเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ